สาเหตุหนึ่งที่น้ำมันชอบไหลมาตรงนี้เปิดตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็แกะตรงนี้ออกมานะครับ อาจจะมีพวกเศษหินเศษอะไรมาติดตามตรงนี้นะครับ เวลาเรากดปุ๊บก้อนหินเล็กๆมันมาติดแถวๆนี้นะครับ เราหยุดแล้ว แต่น้ำมันก็ยังซึมๆอยู่ เพราะว่ามันซึมมาจากก้อนหินที่มันติดแถวๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แกะตรงนี้ออกมานะครับ นี่ตัวนี้มันเป็นจุกนะครับ เป็นจุกลูกยาง กดตรงนี้ปุ๊บน้ำมันจะไม่ออกแล้ว แต่เวลาเราฉีดปุ๊บมันจะเปิดอย่างนี้น้ำก็จะเข้าไปข้างในนี้ได้นะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือตรงลูกยางตรงนี้สีขาวๆเนี่ยพวกคราบหินปูนมันมาติดบริเวณแถวๆเนี่ยเราก็ขูดออกนะครับ ใช้เล็บขูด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 ออกใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ไขควงเนี่ยหรือว่าตัวนี้ผมใช้อันนี้เลยนะ แล้วเราก็ดันเข้าไปนิดนึงแล้วก็หมุนนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ นี่นะครับมันเข้าแล้วคราบหินปูนอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ล้างแล้วก็ เอามันออกให้หมดนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ลูกยาง ใส่ตัวนี้ปิดเข้าไปนะครับ กลับไปนะครับ ถ้าจะซื้อใหม่ก็คลิกที่ตะกร้าตรงนี้ได้นะครับ